อืมก็อืม
อ่าโอเคนะข้อต่อไปจับมือหรือกอด
ให้เวลาคิด
ให้เวลาคิดนะจับมือหรือกอดหนึ่งสองสาม
กอด
จับมือ <laughs> ตอบอะ
ทำไมจับมือทำไม
หึ
ทำไมถึงเลือกข้อนี้คะ
คือผมเป็นคนที่ถ้าเกิดแบบทำ ผมอะเลือกเอาตามความสบายอะถ้าเกิดกอดมันเหมือนแบบว่า หายใจไม่ออกอะเพราะแบบ
อืม
ยังไงนะยังไงนะ
มันหายใจไม่ออกยังไงนะ
มันยังไงอ่ะไม่เห็นภาพไม่ค่อยเห็นภาพ
มัน มันแบบเหมือนมีอะไรมันรัดคออยู่เวลาแบบเราโดนทั้งตัวไงแต่เนี้ยมันจับมือมันมันส่วนที่เล็ก
ทำไมทำไมจับมือ
ผมเหรอ ทำไมจับมือ
ทำไมถึงเลือก
ๆคุณเลือกกอด
เฮ้ยทำไมถึงเลือกก่อนขอโทษที
น่าจะเป็นจับมือดีกว่า
อ๋อ คุณแค่
เพราะถ้าต่อไปอ่ะไปกันใหญ่แน่ๆเลย ผมรู้ว่าคุณอะเฝ้ารออยู่ จับมือก็ได้จริงๆมันได้หมดแหละมันก็แบบสำคัญทั้งคู่ใช่
อ่าครับครับแล้วแต่สถสถานการณ์
อือฮึ อืมน่าสนใจ
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายนะอ่า